บางคนบอกแล้วถ้าฉันไม่มีเงินทุนล่ะเราจะทำยังไงนะครับในการที่เราจะมีเงินมากพอนะครับในการที่เราจะสร้างชีวิตได้นะครับสิ่งที่อย่างแรกเนี่ยคุณต้องเขียนมาก่อนว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณจะต้องมีเหลือเท่าไหร่ต่อเดือนที่เพิ่มขึ้นแน่นอนมันก็มี2ทางเลือกนะ1นะครับแน่นอนคุณต้องประหยัดมากขึ้นนะครับไลฟ์สไตล์อะไรที่ไม่จำเป็นคุณอาจจะต้อง save เงินเช่นคุณตั้งใจว่า2ปีนี้หรือปีนี้คุณอาจจะเที่ยวน้อยลงเพื่อเก็บเงินมากขึ้นของที่เคยใช้แพงก็อาจจะใช้ในราคาที่ถูกลงเพื่อแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้อาจจะไว้สำรองกับไว้ลงทุนต่อยอดหรือคุณมีเงินเก็บแต่คุณไม่ได้มีการต่อยอดมันก็เป็นการยากจริงๆนะครับที่คุณอาจจะต้องทำงานไปเรื่อยๆนะครับกับ2เนี่ยคุณต้องหาอาชีพทำเพิ่มซึ่งอาชีพทำเพิ่มในปัจจุบันมีเยอะมากและผมมั่นใจว่าคนที่ดูคลิปนี้อาจจะบางคนนะอาจจะไม่ได้ทำแค่อาชีพเดียวจริงไหมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราพยายามที่จะ manage ในเรื่องของ skill ของเรานะครับถ้าวันนี้คุณลงทุนให้กับตัวเองเยอะลงทุนความรู้ให้กับตัวเองลงทุน skill การเงินลงทุน skill ในอาชีพใหม่ๆมันจะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าได้เร็วขึ้นดังนั้นเนี่ยไม่มีคำไหนที่สายเกินไปไม่มีคำไหนที่ช้าเกินไปมันมีแต่คำว่าวันนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้นที่คุณจะได้เริ่มครับกับการเปลี่ยนชีวิตของคุณ